ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่คำพันธ์นะครับ วัดธาตุมหาชัยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกเยือนประเทศอินเดียนะครับ ของหลวงปู่คำพันธ์ จัดสร้างในวันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่มีต่อโค้ดอย่างนี้นะครับ ทุกเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญปั๊ม ปั๊มไม่ตรงบล็อกนะครับ ก็จะออกเป็นเฉียงๆอย่างเงี้ย ปัจจุบันของเลียนแบบยังไม่มีนะครับ เหรียญนี้ก็ยังเช่าเก็บได้สบายๆนะครับ ของหลวงปู่คำพันธ์ ผมให้ดูนะ โดยรอบเนาะ เผื่ออนาคตแบบมีราคาแล้วมีของเลียนแบบเนาะ ผมก็จะให้ดู เผื่ออนาคตเหรียญนี้ก็จะมีประโยชน์ในการดูนะครับเนี่ย นี่นะครับ ดูรอบๆเลย ดูโค้ดนะครับ ลึกๆ ราคาเช่าหานะครับ ก็ยังเช่ากันอยู่ ร้อย สองร้อย นะครับ ราคาเช่าหากันไม่ได้ ไม่ได้มีราคาแพงอะไรมากนะครับ เพราะว่าหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยก็สร้างค่อนข้างเยอะนะครับ วัตถุมงคลอะไรเงี้ย พระเครื่องพระเหรียญเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ว่าก็ยังน่าเก็บนะครับ อนาคตไม่แน่ไม่นอนนะครับ คือพระที่มีชื่ออยู่แล้วเนี่ย โอกาสที่จะแพงเนี่ย เป็น เป็นไปได้ง่ายนะครับ อ่า หลวงปู่คำพันธ์นี่เขามีชื่อเสียงมานานนะครับ นี่ ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสมนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเหรียญมาให้ชมเท่านี้นะครับ แล้วก็มีความรู้เรื่องราคามาแบ่งปันเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วมีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ